สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะการเขียน front end นะเพื่อที่จะ integrate เข้ากับ back end นะคะซึ่งเราใช้ Node.js นะคะเป็น back end ตัว front end ที่เราจะใช้นะคะก็คือ Next.js นะคะจริงๆแล้ว Next.js ก็คือ React นั่นเองนะแต่ว่าเป็น React ที่มีการเพิ่มเติมความสามารถเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะซึ่งตัวการเขียนโปรแกรมด้วย React นะคะหรือกับ Node เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือใช้เป็นลักษณะของภาษา JavaScript นะคะตัว Next.js นะคะมันทำอะไรได้บ้างนะคะก็แน่นอนนะว่าเขาเป็น Front End ก็ต้องจัดการงานในฝั่ง Front End เป็นหลักนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการติดตั้งสักเล็กน้อยนะคะการติดตั้งตัว Next.js นะคะก็ทำในลักษณะเดียวกันกับ Node.js เลยนะก็คือใช้คำสั่ง npm install นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีการสร้าง package.json ไฟล์นะคะเพื่อที่จะอธิบายในเรื่องของโปรเจกต์นะซึ่งถ้าหากว่าเราจะใช้ตัว Next.js นะคะก็สามารถทำงานได้โดยการเรียกคำสั่งนะ npm ง่ายๆเลยนะก็คล้ายๆกับตัว Node.js ทีนี้นะคะตัว front end กับ back end นะในการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า developer หรือนักพัฒนาเนี่ยเขียนทั้ง front end และ back end นะการสื่อสารระหว่าง front end กับ back end เนี่ยก็ต้องมีการจัดการนะคะอย่างเช่นอาจจะมีการกำหนดพอร์ตให้มันต่างกันนะคะอย่างเช่นพอร์ต 3000 run Node.js นะคะพอร์ต 3001 run Next.js ตัว Next.js จัดการงานที่ฝั่ง client นะคะแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยนะเป็น framework นะซึ่งทำงานในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะพูดง่ายๆก็คือมันประมวลผลที่คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะแต่ว่ามันส่งผลลัพธ์นะคะออกไปให้กับ Client นะคะทีนี้เราไปถาม GPT สักนิดนึงนะว่าตัว Next.js เนี่ยนะคะเราจะสามารถเขียนโปรแกรมได้โดยใช้ React เลยหรือเปล่านะคะก็สอบถามเข้าไปนะว่า can I write a next.js app นะคะเป็นวิธีการเดียวกันที่เขียนกับ React App นะเขาก็ตอบว่าใช่ แต่ว่าก็มีในเรื่องของการ enhance เกิดขึ้นก็คือมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นการทำการ routing นะคะ การ render ใน Next.js ก็จะเป็นลักษณะของ SSR นะก็คือ Server Side Rendering นะคะพูดง่ายๆคือมันแสดงวิวเนี่ยนะมันประมวลผลเนี่ยนะมันส่งจากเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการจัดการ statics ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ static site generation นะคะ พวกเป็นลักษณะของข้อมูลนะซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะ การจัดการ API route นะซึ่ง ตัว Next.js เนี่ยทำเพิ่มขึ้น ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะว่า React มีอะไรบ้างนะ มี functional component นะพูดง่ายๆเวลาเราเขียนโปรแกรมแต่ละอย่างเนี่ยนะ เราจะต้องประกาศมันเป็นฟังก์ชันขึ้นมานะแล้วเราเรียกใช้นะคะ มี hook นะคะการ hook ก็มีการใช้ state การใช้ effect นะคะทั้งคู่ก็มีเหมือนกัน นะมี component structure นะ ก็คือการออกแบบ framework ของเขาเนี่ยมันก็จะมีหลักการนะที่มีการออกแบบเป็นโครงสร้างนั่นเอง นะมีในเรื่องของ API นะการทำ Event Handling นะก็คือเป็นเรื่องของ User Interface นะพวกปุ่มหรือว่าการโต้ตอบกับผู้ใช้นะคะทั้งคู่ก็ทำได้เหมือนกัน แต่เขาก็อธิบายมาต่อว่านอกจากนั้นแล้วนะ Next.js ก็ยังมี ความสามารถนะที่เพิ่มขึ้นนะอันแรกเลยนะก็คือในเรื่องของ File Based Routing นะพูดง่ายๆก็คือแค่สร้างเพจขึ้นมา มันจะเป็น route ทันทีนะคะ มี Server Side Rendering อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการ render นะคะ ผลลัพธ์แสดงที่ฝั่ง client นะคะ Static Site Generation API Route นะคะ ก็ถามเขาอีกนะเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราไม่สนใจฟีเจอร์ Next.js แต่ว่าเขียนเหมือนกับ React เลย สามารถทำงานได้ไหม ก็สามารถทำงานได้นะคะ ทีนี้จะเปิดตัวอย่างนะคะให้ดูนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยนะก็ มี เซิร์ฟเวอร์นะซึ่ง run Node.js ที่พอร์ตหมายเลข 3,000 นะคะ แล้วก็มี ตัว หมายเลขพอร์ตนะคะ 3,400 นะคะก็จะเป็น Next.js นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ทำบังหน้าให้ดูนะคะ ขอปิด debug ไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคอมพิวเตอร์นี้นะมันจะแยกการทำงานนะระหว่าง Front End กับ Back End Front End ทำงานด้วย Next.js นะ รันที่พอร์ต 3004 ส่วน Front End นะคะส่วน Back End นะทำงานที่พอร์ต 3000 นะคะแต่ในการเขียนโปรแกรมนะ Front End เนี่ยก็มักจะมีการติดต่อไปยัง Back End เสมอๆนะคะเวลาที่ต้องการส่ง request นะเพื่อที่จะดึงข้อมูลนะคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะคะของการทำงานนะสมมติว่าเราไปที่ตัว front end นะ front end อยู่ที่ 3004 นะสมมติว่าเราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะล็อกอินปุ๊บนะคะก็จะมีการสร้างข้อมูล session ขึ้นมานะซึ่งคนสร้างเนี่ยเป็น Node.js Node.js ก็จะโยนคุกกี้นะมาให้กับตัว front end นะคะ front end ก็จะทำการไป fetch นะ product ขึ้นมาแสดงนะซึ่งข้อมูลก็จะถูกส่งมาจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะคะอันนี้เราก็จะเห็นนะ front end ก็ยังอยู่ที่ 3004 นะคะส่วนตัวโค้ดนะเข้ามาดูโค้ดสักนิดหนึ่งนะคะการทำงานนะที่เรามี2 framework เนี่ยนะทำเนี่ยก็ต้องรันขึ้นมาทั้งคู่นะคะจะรันใครก่อนใครหลังเนี่ยนะไม่ได้มีผลอะไรนะตราบใดที่ยังไม่มีการสร้างการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมนะคะตัวอย่างในหน้าต่างนี้นะคะก็แสดงหน้าแรกนะคะโค้ดที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Next.js นั่นเองนะคะซึ่งก็มีลักษณะของการเขียนโปรแกรมเหมือน React เป๊ะเลยนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการ import นะ import ก็เทียบเท่ากับการไปอ้างอิง library อะไรต่างๆนะที่จะเอาเข้ามาใช้นะคะแล้วก็มีการสร้างฟังก์ชัน home นะซึ่งก็คือ page ซึ่งเป็นหน้าแรกนะคะจะเห็นว่านะมาดูฝั่ง Next.js นะการจัดการเราของเขาเนี่ยง่ายมากนะก็คือต้องเอาเพจต่างๆเนี่ยไปใส่ไว้ใน directory หรือว่าโฟลเดอร์ชื่อเพจนะคะซึ่งมันก็จะเป็น route ให้อัตโนมัตินะลักษณะนี้เขาเรียกว่า document route อะไรประมาณนั้นนะคะก็จะใช้เอกสารเป็นตัว route เลยนะคะ ซึ่งนะคะก็จะมีการกำหนดนะ component อะไรที่เราอยากใช้นะ component ก็อย่างเช่นการออกแบบนะ nav bar navigation bar นะคะอย่างถ้าเราเขียน Node.js เนี่ยเราก็จะมีการสร้างนะ component เหมือนกันนะคะ switch เป็น Node.js ตรงเนี้ยนะคะซึ่งมันก็จะเป็นตัว header นะคะซึ่งเราก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์นะคะแต่พอเราไม่ทำในส่วนของ client นะในฝั่ง Node.js เราก็สามารถที่จะไปจัดการในฝั่ง Next.js ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็งานในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะคะในเรื่องของการทำพวก header อะไรต่างๆ พวกนี้นะพวกอะไรที่แบบนามสกุล .ejs เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ แต่เราสามารถที่จะเอาโค้ดที่เขียนตรงเนี้ยนะไปใส่ในฝั่ง client ก็ได้นะคะก็ copy ไปนะแต่ก็ต้องมีการดัดแปลงอยู่บ้าง เพราะว่า syntax อะไรบางอย่างนะมันจะต่างกันนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในฝั่ง next นะเรา include อะไรต่างๆนะสร้างฟังก์ชันนะสร้างตัวแปรอะไรต่างๆ use state นะคะคำสั่งที่สำคัญก็คือการ return นะ return นี้ก็จะ return เว็บเพจนั่นเองนะคะอันนี้เป็นไฟล์ home นะคะก็คือหน้าแรก อันนี้เขียนไม่ถูกนะคะใส่ title นะคะ home แล้วก็มีการเรียกใช้ bootstrap นะคะแล้วก็มีการเรียก navbar navbar แล้วก็ต้องมีการจัดการให้มันเป็น component นะคะแล้วตรงนี้ก็เป็น detail นะคะการเขียน bootstrap เวอร์ชันที่5เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเอาลิงก์ของเขานี่มาวางไว้ในส่วนท้ายของเอกสาร HTML ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะโค้ดของเรานะส่วนนี้เราสามารถที่จะไป Copy เอาจากโค้ด EJS นะที่เราเขียนไปแล้วมาดัดแปลงตรงนี้ได้นะคะมันก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะคะทีนี้การ run Next.js เนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างจาก Node.js นิดหนึ่ง ตัว Next.js เนี่ยทำงานที่ฝั่ง client ส่งผลลัพธ์ไปฝั่ง client แต่ตัวเองนะเป็นทำงานอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นะแต่เวลาที่เราแก้ไขโค้ดอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรันเซิร์ฟเวอร์ Next.js ใหม่นะคะการแก้ไขเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ทันทีนะคะ ส่วน Node.js นะซึ่งเป็น Backend เนี่ยเวลาจะแก้ไขโค้ดเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องรันเซิร์ฟเวอร์ใหม่เสมอนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่านะคะแล้ว ถ้าเราจะใช้ Node.js นะทำเว็บแอปพลิเคชันอย่างเดียวเลยเนี่ย สามารถทำได้ไหมนะคะ เราไม่ใช้ Next นะคะมันก็ทำได้เหมือนกัน นะแต่เพียงแค่ว่าในการจัดการงานฝั่ง Client นะคะ เว็บ framework ที่ support นะคะ Front End เนี่ย มันมักจะมีฟีเจอร์หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรที่อำนวยความสะดวกในการเขียนโปรแกรมนั่นเอง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไป เราอาจจะเลือกใช้ Front End นะคะ มาทำงานนะคะ ซึ่งตัว Next.js เขาก็สามารถที่จะไปเรียกใช้ Tailwind .css อะไรก็ว่าไปนะคะเข้ามาประกอบเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงผลที่ Front End ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายนะการความเชื่อมโยงนะระหว่าง Front End กับตัว Back End เพียงเท่านี้ค่ะ